สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร2ตัวล่างนะครับ ชุดเดียวตรงๆนะครับ ผมก็เป็นแนวทางที่จัดทำขึ้นมาใหม่นะครับ ในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางของสูตรนี้นะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ เลขไหนจะมานะครับ สูตรไหนจะเข้านะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งที่ผมชอบนะ ผมก็เลยเลือกมาไว้ให้ท่านผู้ชมมาไว้ดูเป็นแนวทางกัน มาดูวิธีการคำนวณทั้ง2สูตรกันเลยนะครับ สูตรที่1นะครับจะเป็นสูตรหลัก10ล่างนะครับ จะใช้หลักแสน บวกหลักพัน3ครั้ง บวกหลักร้อยบน บวกหลัก10ล่าง2ครั้ง บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2บวก7คงที่ก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ สูตรที่2ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่น บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง บวก10หน้าครั้งที่2บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2บวก7คงที่เหมือนกันนะครับ ก็ได้ตัวเดียวเช่นกัน มาดูสถิติที่ผมทำไว้นะครับ งวดแรกนะครับ สูตรที่1นะครับคำนวณได้เลข9สูตรที่2ก็คำนวณได้เลข9นะครับผม รางวัลออก92นะครับ ก็เข้า นะครับตรงทั้ง2สูตรเลยนะครับ9กับ2ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่1นะครับได้เลข8สูตรที่2ได้เลข0นะครับรางวัลเลขท้ายออก80นะครับ ก็ถูกอีกนะครับ เป็นชุด2ตัวล่าง ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่1คำนวณได้เลข5สูตรที่2ก็ได้เลข5นะครับรางวัลออกเบิ้ล55นะครับ ก็เข้าทั้ง2สูตรนะครับ ถูกเป็นงวดที่3นะครับ งวดถัดมาหลัก10คำนวณได้เลข7หลักหน่วยคำนวณได้เลข3ก็ได้ชุดเดียวนะครับผม73นะครับ งวดนี้ก็ถูกอีกนะครับ7กับ3ถูกเป็นงวดที่4งวดถัดมานะครับหลัก10คำนวณได้เลข9หลักหน่วยคำนวณได้เลข9นะครับและรางวัลก็ออกเบิร์ด99ก็ถูกอีกนะครับผม ส่วนวันที่16นี้ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะเข้าไหมนะครับ งวดถัดมานะครับ หลัก10คำนวณได้เลข7หลักหน่วยคำนวณได้เลข1ก็ได้ชุดเดียว71นะครับ ก็ ออกตรงนะครับถูกนะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับ หลัก10ล่างนะครับคำนวณได้เลข6หลักหน่วยล่างคำนวณได้เลข5นะครับ ก็ได้ชุดเดียว65ก็ ออก65นะครับผมก็ถูกตรงนะครับ ไม่ต้องกลับ สถิติย้อนหลังนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7 งวดรวดนะครับ สูตรนี้เข้ามาแล้ว 7 งวดรวด เดี๋ยวเราจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะว่า 10 ล่างหน่วยล่างจะได้ตัวไหนนะครับ มาดูตั้งแต่สูตรที่ 1 ก่อนนะครับ สูตรที่ 1 ใช้หลักแสนเลข 8 บวกหลักพัน 3 ครั้งนะครับ 3 บวกกัน 3 ครั้งได้เลข 9 บวกหลักร้อยบนเลข 0 บวกหลัก 10 ล่าง 2 ครั้ง 6 6 12 บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่ 2 เลข 1 แล้วบวก 7 บวก 7 คงที่นะครับ 8 บวก 9 ได้ 17 17 บวก 12นะครับเป็น 29 29 บวก 1 30 30 บวก 7 37 ได้เลข 7 นะครับ ประจำในตำแหน่งหลัก 10 สูตรที่ 1 ได้เลข 7 เดี๋ยวมาดูหลักหน่วยในสูตรที่2นะครับว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่2นะครับใช้หลักแสนนะครับเลข 8 บวกหลักหมื่นเลข 4 บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่ 2 2 ครั้งนะครับ 7 7 14 บวก 10 หน้าครั้งที่ 2 เลข 8 บวกร้อยท้ายครั้งที่ 1 2 3 ครั้งนะครับ 2 3 ได้ 6 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 1 เลข 6 บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 1 เลข 9 บวกร้อยท้ายครั้งที่ 2 เลข 1 ตัวสุดท้ายบวกเลข 7 เหมือนกันนะครับ บวกเลข 7 คงที่ 8 บวก 4 ได้ 12 นะครับ 12 บวก 14 ก็เป็น 26 26 บวก 8 ได้ 34 34 บวก 6 ได้ 40 40 บวก 6 46 46 ก็เป็น 56 56 บวก 7 63 ได้เลข 3 สูตรนี้ได้เลข 3 นะครับ เลขท้าย 2 ตัวล่างชุดเดียวตรงๆนะครับ สูตรที่จะทำขึ้นมาใหม่งวดนี้คำนวณได้ 73 นะครับ ใครชอบก็ลองไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าสูตรนี้มันเดินต่อนะครับ มีโอกาสถูกแน่นอนนะครับ แต่ถ้าสูตรมันหลุดก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเป็นแนวทางที่จัดขึ้นมาให้ดูเป็นงวดแรกเท่านั้น ต้องลุ้นกันว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะชอบตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งสูตรหลัก10ล่างหลักหน่วยล่างตัวเดียว ก็ไม่ได้มีแค่2สูตรนี้ มีอีกหลายสูตรนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นก็ท่านใดที่ชอบแนวทางสูตรคำนวณนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ สูตรใหม่ๆก็จะลงให้ทุกวันนะครับ แล้วแต่ว่าใครชอบสูตรไหนก็สามารถเลือกนำไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับ หรือจะรอชุดสรุปนะครับ ที่จะลงให้อีกทีนะครับ ชุดสรุปนี้ก็ยังจะลงให้อยู่นะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะ ผมเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ